สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ 11:22 น.ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราค้นเจอความรักของให้กับตัวเองอะ รักตัวเองอะ ทุกๆวันก็คือจะเป็นวันแห่งความรักอยู่แล้วแหละ ก็จะเป็น Valentine's Day สำหรับเรานะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอความรักจากใคร เรารักตัวเองในวันใดวันนั้นคือวันแห่งความรักค่ะ พูดไปเรื่อยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่ามาเร็วไปเร็วเมื่อวานนี้เป็นวันครบ100 วันของพระองค์พระพันปีนะคะ ก็เลยต้องร่วมงานรัฐพิธีอะค่ะ แล้วแบบช่วงเลือกตั้งด้วย วันนี้ก็ต้องเข้าอีก เมื่อเช้าไปสอบมา สอบแค่ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ move on จากทุกสิ่งทุกอย่าง move on จากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าฉันก็ปล่อยวางถึงไหนถึงนั่น เอาที่สบายใจเลย แล้วแต่ ใครก็ตามที่อยู่ในแวดล้อมชีวิตของเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว เต็มที่แล้ว จริงใจที่สุดแล้ว อดทนที่สุดแล้ว กล้ำกลืนฝืนทนที่สุดแล้ว ประคับประคองคนเดียวที่สุดแล้ว เต็มที่แล้ว คือทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เถอะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปและดับไปในที่สุดมีความปล่อยวางนะคะ ยังไงต่ออีก รักตัวเองมากขึ้น รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น มีขอบเขตของชีวิตตัวเองมากขึ้น ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นแล้วไม่ไปล้ำเส้นใคร ด้วยความที่ผ่านมาเนี่ย มันเหนื่อยมากเลย มันพยายามมาก มันมีการ หักหาน้ำใจกัน มันมีการที่แบบ ทำคุณคนไม่ขึ้น มันมีการให้เขาแล้วเขาเอาเปรียบ มันมีการให้เขาแล้วเขาหักหลัง มันมี การกระทำที่จริงใจของเพื่อนๆเนี่ยทำแต่ว่าเราได้รับแบบ คำพูดที่มันร้ายๆกลับมาให้เสียใจ การกระทำร้ายๆที่มาทำให้เราเสียใจ ตอนนี้เพื่อนๆมุ่งหน้าต่อไป มุ่งหน้าไปพัฒนาชีวิตของตนเอง ให้ความสำคัญในเรื่องของการเก็บเงิน เก็บตัว สร้างรายได้ สร้างฐานะ พัฒนาอาชีพ และหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ ที่ได้ move on กันไปจากกันไป เขายังมีเพื่อนๆเป็นความทรงจำที่ดีอยู่เสมอนะคะ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน และการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ เพื่อนๆเป็นคนที่ชอบ action ไม่ชอบแบบพูดลอยๆ แล้วก็เป็นเพื่อนไม่ชอบคนที่พูดจาแบบหวานหู แต่ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง คำพูดเป็นล้านแต่ การกระทำไม่ประจักษ์เพียงหนึ่ง เพื่อนๆก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ มันมีความสำนึกผิดบาปมันมีความรู้สึกว่า ได้รับบ่วงกรรมบ่วงเวร จากการพันธนาการเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆหลุดออกมาจากพันธนาการความรักความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2คนคือรักสามเศร้ารักสี่ห้าเศร้าก็แล้วแต่เพื่อนๆทำถูกแล้ว เพื่อนๆมาถูกทางแล้วนะคะทางที่เพื่อนๆเดินเนี่ยมันเป็นทางที่ถูกที่ชอบที่ควรและเพื่อนๆเป็นคนที่ทำบาปนี้ขึ้นหมายความว่ายังไงอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนๆทำผิดเพื่อนๆจะได้รับบทลงโทษอย่างรวดเร็วและอาจจะหนักหน่วงกว่าคนทั่วไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อนๆอาจจะ เป็นคนที่ฝักใฝ่ในเส้นทางที่มันดีงามมาโดยตลอดแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าในช่วงชีวิตเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีมารมารไม่มีบารมีไม่เกิดกับประโยคนี้นะคะ ทีนี้ คนที่อยู่ แล้วยังไงต่ออะไพ่วันนี้มาบอกเพื่อนๆว่าอะไร ไพ่วันนี้ตั้งใจที่จะมาบอกเพื่อนๆว่าอย่างไรบ้างนะคะกับการเริ่มต้นวันที่1กุมภาพันธ์อุ้ย เมื่อกี้ไพ่หล่นจะเลยพอสไว้นะคะเนี่ย ใจเย็นๆอย่าใจร้อน หรืออะไรที่มันจะเข้ามาแบบรีบร้อนเร่งด่วนให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆเจรจา มีคนหัวร้อนกำลังจะเข้ามาอาจจะเข้ามาเพราะความหึงหวงอาจจะเข้ามาเพราะการที่ไม่พึงพอใจอะไรในตัวเพื่อนๆบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาหรือมีการติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็วหรือมีใครมาเคาะประตูที่หน้าบ้านมีคนใครคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนที่ move on กันไปแล้วแหละแล้วก็อยากจะกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว ไพ่บอกว่าให้มีสติ ในการพูดคุย ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่า เขาทรงไม่พอใจเพื่อนๆมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่พอใจ รู้สึกว่า มันไม่เคลียร์อยากเคลียร์ อาจจะเป็นคนที่เคยตัดขาดเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆตัดขาดเข้าไปแล้วก็ได้ เป็นคนที่บล็อกจิตบล็อกใจบล็อกการติดต่อสื่อสารไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วไม่ได้มี contact กันไม่ได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ อาจจะจากการส่องมองในรูปแบบใดๆก็ตามหรืออาจจะได้ข้อมูลมาจากในรูปแบบใดก็ตามแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่พออกไม่พอใจ เพื่อนๆอาจจะดีลอยู่กับคนที่ มีอีโก้สูง super ego มีอัตตาตัวตนสูงตัวกูของกูมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจง้อใครไม่เป็น เพื่อนๆคะความรักมันต้องเดินไป 50-50 ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเป็นเบี้ยล่างหรือเป็นทาสของอารมณ์อยู่ตลอด ไม่มีใครยอมให้คนที่ไม่ได้รักเราอะ control หรือควบคุมความสัมพันธ์ถูกต้องไหมคะ การที่ยอมจนตัวเองไม่เหลืออะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะ คือขนาดพ่อแม่ของเราเขายังแบบเลี้ยงดูเรามาอย่างดีแล้ววันหนึ่งเราจะต้องไปเจอใครสักคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อ่ะถ้ามันต้องเป็นทุกข์ มันต้องก้ำกลืนฝืนทนมันต้องเป็นการประคับประคองอยู่เพียงฝ่ายเดียว มันต้องมีการพยายามอยู่เพียงฝ่ายเดียวมันต้องแบบเชื่อฟังตลอดชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพื่อนๆก็ยอมออกมายอมถอยออกมายอมถอยห่างออกมาโดยที่เพื่อนๆก็กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วคนคนนี้เสมือนกับว่าในวันที่เพื่อนๆเนี่ยหนีถอยแล้วไม่เอาแล้วก็กลายเป็นแบบภาวะไม่ได้ดั่งใจอยากควบคุมไม่ได้นะเธอจะต้องกลับมาให้ฉันควบคุมนะทำไมคนอื่นให้ฉันควบคุมได้ เธอจะมาเหนือกว่าคนอื่นได้ยังไงเธอจะมาเหนือกว่าฉันได้ยังไง ความสัมพันธ์ความรักที่แท้จริงมันไม่ใช่การเหนือมันไม่ใช่การเล่นเกมมันไม่ใช่การแพ้การชนะอย่างใดแต่ถ้าใครคนหนึ่งที่มันทำอะไรให้เป็นแบบ ประคับประคองอยู่เพียงลำพัง มันไม่สามารถที่จะเรียกว่าครอบครัวหรือความสัมพันธ์หรือว่าคู่ได้ มันเป็นธาตุอารมณ์ธาตุแห่งกามอะไรสักอย่าง ซึ่งคนคนนี้เขามีความต้องการสูงต้องการทุกๆสิ่งอย่างเลยในการคือไม่ชอบให้ใครมาล้ำหน้าล้ำเส้นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ดั่งใจอยากควบคุมแล้วยังไงต่อไพ่มาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องได้เจอเพราะว่ากับเขาคนนี้อาจจะยังเป็นคู่เวรคู่กรรมกันอยู่ มันมีการส่องการมองนะแล้วเขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ดื้อควบคุมยาก เนอะคือเขาชินกับการควบคุมผู้อื่นแล้วเขาจะควบคุมเพื่อนๆให้ได้แต่เพื่อนๆเนี่ยก็คือไม่สนใจอะไรแล้วในโลกใบนี้จริงๆเพื่อนๆไม่ได้เป็นคนที่แคร์คนหรอก เพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ใครไม่ได้สนใจด้วยว่าเพื่อนๆไม่ได้มั่นหน้านะ ไม่ได้สนใจด้วยว่าใครจะเกลียดไม่เกลียดแล้วแต่มึงเถอะแล้วแต่จะตัดสินแต่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เราทำดีที่สุดแล้วแล้วจำเป็นอะไรคือเพื่อนๆเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีก่อนนะเพื่อนๆเป็นคนที่ให้ร้อยก่อนแต่จะลดลงมาก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเขาคนนั้นที่เป็นฝ่ายคู่กรณีว่า รักษาความจริงใจรักษาความซื่อสัตย์ที่เพื่อนๆให้หรือเปล่า วันเวลาได้พิสูจน์แล้วว่า เขาคนนั้นคิดเขาคนนั้นคิดและรู้สึกกับเพื่อนยังไงบ้างให้เรามาระวังนะคะถ้าเขาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นของเก่าของเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคนพวกทรงมุทุลุดุดันทรงป๋าทรงเสียทรงคนที่เป็นมีอิทธิพลอ่ะคนที่ไม่ยอมคนไม่ยอมใครอ่ะระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกับเขา แล้วเขาจะแบบ เหมือนเขาจะต้องทำให้ได้ดั่งใจอ่ะ ให้กำหนดขอบเขตของพื้นที่ให้ชัดเจนของตัวเองให้ชัดเจนคือถ้ามันเหนื่อย อะไรก็ตามที่มันเหนื่อยวาง เหมือนที่เพื่อนๆวางตอนนี้ ให้ระมัดระวังเขาจะเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือไม่ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ประสบการณ์ในวันที่เก่าก่อนที่เขาเคยทำไม่ดีกับเพื่อนๆหรือ การที่โดนหลอกโดนโกงโดน อะไรต่างๆมาโดนทำลับหลังโดนทำไม่ซื่อมาให้เพื่อนๆใช้ประสบการณ์ตรงนั้นในการพิจารณาคนไตร่ตรองก่อนนะคะอย่าเพิ่งเชื่อให้นิ่ง อย่าเพิ่งไตร่ตรองอย่าเพิ่งไตร่ตรองอย่าเพิ่งตัดสินใจให้ไตร่ตรองก่อน เพื่อนๆมีเมตตาได้อภัยได้แต่อยู่ที่ว่าจะให้โอกาสหรือเปล่าการที่จะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิมๆที่มันมีการหักหลัง มันมีการหักหลังการทรยศกันอะ กลับเข้าไปเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มเดิมหรือเปล่า คนคนนึงเปลี่ยนได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ แล้วจะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเลย เขาคิดเขาทำเขายังไม่ต้องใช้เวลาในการที่จะทำไม่ดี แล้วถ้าเขาจะคิดจะทำในสิ่งที่มันดี จะพูดในสิ่งที่มันดี มันก็แค่พูดดีๆ ก็แค่ทำดีๆ ก็แค่คิดดีๆ ก็คือจบ มันไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่า โอ้โห ฉันเป็นคนเลวมา 90 ปี ฉันต้องใช้ 120 ปีในการดี อันนั้นก็ไม่ใช่ ถูกปะจ๊ะ